เพื่อนหลอนเอาเนี่ย
ไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัวไอ้
เฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะน้า
เอาโอ้ย
เอาเฮ้ยเอา
เอา
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
เอาเกิดอะไรขึ้น
เก็บล้อปิดแฟบแล้วตกเลยอะไรวะเฮ้ย
ความเร็วไม่พอเปล่า
<laughs>
รีบขึ้นเลยไปเปล่า
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งนาย
390กันยังไม่พอ390
เกิดอะไรขึ้น
โอ้
อะไรขึ้นนะเฮีย
ไปแล้วหนึ่งนายไป <laughs> กลายเป็นผีซะดีๆช่วยกันมอง
เสวยไปแล้ว
ไม่17,000กู
17,000เลยเหรอโอ้โอ้ยรวยอ่ะโอ้โหพี่ใช้ยังไงจะหมดวะเนี่ย
เก็บดี
เฮีย
กลับไปพูดกลับไปพูด
กี่ ราคาเท่าไหร่นะราคาเท่าไหร่นะค่าซ่อมเนี่ย
ไป 17,000แล้วเขามีอยู่หมื่นเขามีอยู่80,000
17,000
86,000
พี่น่าจะล่วงได้สักประมาณ9 ครั้งเลยนะเนี่ย
หมด
โอ
เฮีย
ตื่น้
เฮียอยากล่วงมากใช่ไหมฮะ
<laughs>
รู้อย่างเดียวคือเขาตีลังกาเล่นอยู่ข้างผม
ฐานแรก ไป
We are the champion
ตัวแบกไม่อยู่สู้ไม่ได้
แบม
ตัวแบกไม่อยู่ชิบหายแล้วเฮ้ยอย่ายิงนะค่าซ่อมแพง
2,700 2,700ท่องไว้ท่องไว้
2,000อะไรพี่ ผม6,000
ของพี่ 2,700อย่างชิวอ่ะ
แพง
Help me please don't kill me โอ้โห
เฮีย ถามจริงนะเฮีย attacker ใครไปแนวหน้ากันเข้าไปฟัง
เอาพี่แบบรีบจัดจัดเลยแบบอยากได้เงินมากๆอยากได้ฐานมากๆรวยหิว
พี่บินไปแจกเฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
หิวเนี่ยคน
เอามันยังไงก็คุ้มทุนอยู่แล้วอะ
ทิ้งหาได้6-7 พันนู่นพรีเมียม
หนึ่งคิวไว้หนึ่งคิวหนึ่งคิวกูต้องได้กูต้องได้
ก็มันต้องเปิด afterburner ตั้งแต่ขึ้นแบบรัว
ไม่ได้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 เรียบร้อย
อย่าเฮีย
ไม่ได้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 เฮ้ยโดนสวนโอ้เกือบโอ้นึกว่าจะโดนสวน
เฮ้ยหน้ามืดเว้ยแม่งมิกแม่งหน้ามืดไวมาก
หน้ามืดหน้ามืด แบบบอกแล้วว่าอย่าลุกเร็วแบบค่อยๆลุกโหนั่งนานก็เงี้ยแหละ
ๆนั่งมืดตัว นั่งมืดตามตัวร้อน
ลุกบ้างไปวิ่งบ้างอะไรอย่างนี้
อุ้ย
นักวิ่ง
อุ้ยเสียวนิดเดียวเฮ้ยต้องได้แล้วจังหวะนี้
เกือบ
ต้องได้แล้วหมายถึงมันอ่ะต้องได้แล้วรีบกลับมาสอยดิวะเร็วๆ
ปีกแหกไปแล้ว
เฮ้ย 29เจ29มันดูบินแปลกๆเนี่ยได้แหละได้แหละล่วงละคิดว่านะ
มันเร็วแหละ
ผมก็จะล่วงเหมือนกันเฮีย
ล่วงแล้วเยี่ยม
เอ้ย เอาแล้ว หายแล้ว
สอยเลยสอยเลยยิงเลยยิงเลยมาแจกเงินอยู่แล้วแจกยิงเลย
เครื่องพัง เครื่องพัง J J ทับ A
เล่นได้
หม้อน้ำก็ร้อนง่ายเหลือเกิน
นั่นสินะ มาแล้ว <laughs> อ่ะ
สู้กูจะไม่ได้มา
สู้ก็สู้
สู้กูจะ
<laughs> ไม่ต้องไปทิ้งระเบิดเอาเฮ้ย
สู้กันได้
โอ้โหไม่ต้องสู้แล้ว โอ้เงิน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 
เนี่ย เลยเล่นกับเฮีย
เติมแม่งเลยนี่ เติมเงินล้านแม่งเลยง่ายดี ผมต้องการกลับเงินแสน
โอ้เขาแปะ ธงชาติขนาดนี้เลยเหรอแปะแบบหน้าเครื่อง
แล้วก่อนนะไอ้หนูเงินล้านของฉันเดี๋ยวมันจะกลับมาเร็วๆนี้
<laughs> หวังว่าจะกลับมานะ
เดี๋ยวจะกลับมาเร็วๆนี้ งั้นต้องกลับมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะจะเอาไปซื้อนี่อีก
อืม
SC
รอดูไซ
อ่าก็คือ SC
รอดูไซเลนไว้
ซื้อนี่มาเลย T72 เนี่ยแพ็คเนี่ย
อืมอยากโดนเนี่ย
ปั่นเลย
ผมไม่อยากโดนอะไรอย่างเงี้ย เออเฮียมีรุ่นใหม่อันนี้ F84 อ่ะ
คงจะไม่ได้กลับไปเล่นแล้วล่ะนะ S84 นะ
เฮ้ยเฮ้ยถ้าไม่เล่นก็เอามาให้ผมเล่นแทน
โอ้โหโอ้ยถ้าส่งให้นี่ส่งไปแล้วเนี่ย S80 84เนี่ยหลายลำเหลือเกินไม่ได้เล่นหรอก
หกเอาไปเลยเอาไปเลยให้
86 ก็เอาไปเลยเอาไปเลยยกเลยยกพวกเนี้ยเอาไปเลย
เฮ้ยเฮียเฮ้ย
29คนรวย B9
ฮะ
อ๋อ
B9
อ๋อ
รวยสองคนนะ
คนรวย
เขารวย
เอาว่ะพี่
นายมีพลังวิเศษอะไรอ่ะฉันรวย
เฮ้ยอย่าไปปวดนะ
ฉันรวยนะ
อย่าไปพูดอย่าไป
ฉันเสียค่าซ่อมแพงๆได้ค่าซ่อมมันเท่าไหร่อ่ะแบบอัพโมเต็ม
ฉันมีเงินอยู่หมื่น
30,000
โอ้โห
ถ้าซองมันเต็มอยู่ที่ประมาณ40,000 49,000 47,000อะไร
โอ้
สามสี่หมื่นนะ
โห
airfield จะแบ่งแยกเป็น
พี่โตหายใหญ่เลย
ลานจอดลานฐาน
โอ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย โอ้ เดี๋ยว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 
ยาจบ
โอ้ยตรงนี้ชิลมากเลยไม่มีใครมาเลยเหงาจังตรงพี่นี่เหงามากเลยไม่เห็นมีใครมาเลยทิ้งระเบิดอย่างชิล
Excel มา เดี๋ยวผมสู้เอง
ไป
จริงขอให้ตายทีเถอะขอให้เงินหมดล้านคืน
เดี๋ยวเฮีย
<laughs> ล่าสุดโดนลูกแคนแช่งแล้วเรียบร้อย
เฮียรีบกลับเลยเร็วๆเฮียรีบกลับเลยเร็วๆ
ขอให้เงินล้านหายไป
พี่ทิ้งสองฐานสองอัน
มันมาแล้วเฮไอเอสโกเนี่ยมาแล้ว
ชิลชิลพี่บอกเลยชิล
อยากรู้ผม
ไม่ไม่ได้
เฮ้ยใช่มันมาจริงมันมาจริง
บอก
กูไอ้สุกาเรียบมานี่เลย
เจอซู10โอ้สองลำซู 9 ซู11
ซูเก้าซูเก้าซูกาเรียบ มาไหวไหมมาดูกันมาดูกันมาดูกันหัวหน้าเกียร์
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวยากอยู่ยากอยู่อันนี้ ตัวนี้ยาก
ผมมาช่วยกันแล้ว
เอสโกเอสโกใกล้ๆแล้วกำลังบินไปยิงอยู่
เฮ้ย เหมือนนี้
เฮ้ยถ้ากูยิงเจ๊ได้นี่หายนะ
เฮ้ยต้องได้แล้ว head on กับมันเลยก็ได้ อย่าไปกลัว
เฮ้ยไม่มือเจ็ดกูยา
<laughs> ไอ้นั่นเสีย17,000อีกแล้ว
ไปอีกคนนึงแล้ว
มันไม่กล้าสู้กับพี่เว้ย
มาดิครับมาดิครับน้องมาดิมาดิมา
กลับมา
กูยิงเลย
Come on man
เป็นเจ็ตแล้วเฟี้ยวเหรอ คิดว่านายเป็นเจ็ตแล้วเฟี้ยวอย่างนั้นเหรอ
ไอ้แท็กเกอร์
เราซุปเปอร์โซนิกได้มา
Oh my gosh สู้ๆนะฝั่งนู้น
เฮียเฮ้ยทำได้ด้วย
โอ๊ตปลาทอดสู้ๆสวย
ช่วยกูช่วยกู
เฮ้ยได้ด้วย เอาว่า
ไม่นะเครื่องพังแล้ว เพียเครื่องพังแล้ว อดแดกเลย โอ้
โอ้ยล่วงแล้วลาก่อนทุกคน
เพียทำได้ด้วยเฮ้ยเออดี
ดีแล้วดีแล้วได้เงินเท่าไหร่
ของเฮีย ขาดครึ่งนะ
เออพี่ขาดครึ่ง
ไม่เฮียมันไม่ ได้เป็น God Mode น่าจะได้เยอะอยู่นะ 4,000 มั้ง 4-5,000 อะ
ไหนดูคนอื่นเขาเป็นไงบ้าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้นี่เขา The Matrix อยู่เนี่ย
เฮ้ยนี่โดนยิงอยู่เลย
หาง
นี่พี่ล่อ
เอ้ยอุ้ยอุ้ยหลบหลบสวยสวย
ไปอย่างเดียวนั่นแหละ
ยังได้อยู่ จะหม่งโลกไหมเนี่ย
เอ้ ยอย่า
หมด
เอ้ยหม่งหม่งโลกหม่งหม่งหม่ง
อย่าหม่งโลกนะ
แต่จะช่วย
เราไม่ทันแล้วเฮ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยต้นไม้
เออ
เรียบร้อยจะเหลืออะไรล่ะ
ดูบันไซแป๊บนึง
กลับไปเล่นใบพัดเถอะ
เออนี่
กลับไปเล่นใบพัดดีกว่า
กลับไปเล่นอาร์เคด
ไม่เอา
มา 262 262โอ้โหไม่ได้นิดเดียวเอง
ไม่เอาไม่เล่นนะเกียร
โอ้ปืนรัวปืนก็เยอะนะมันยิงไม่โดนเลยวะ
โอ้นิดเดียวเองนิดเดียวเองเมื่อกี้
อย่างน้อยเขาก็เปลืองกระสุนแหละเขาเปลืองกระสุนกับผมมากเขาเปลืองกระสุนเว้ย
มันเทิร์น ดูมันเทิร์นอีก
เปลืองกระสุน
ใช่วะ
มา
เอามาตายแล้วมา
สู้ๆต้องได้แล้ว
พี่ปืนมันย้อยพี่ปืนมันย้อย
เราจะเป็นกองเชียร์ที่ดีนะ
ย้อยคิ้วกันเนี่ย
โอเคตาย
พี่ไปอย่างไร
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
แอทแทกเกอร์
วันนี้ฝีมือดรอป
มัน
ฝีมือดรอปวันนี้
หลบได้หลบได้หลบได้
อยู่ขวานะอยู่ขวา
ตีลังกาตีลังกา
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยิงได้อยู่นะ
ตีลังกา
เซลยูเอฟโอ
เอาหลังเข้า
ไปแล้วปีก
ได้ครับได้มันมีคนรักผมในตัวนึงอ่ะผมยิงดูวิ่งนั้นด้วยเอามีคอยมีเครื่องอยู่
เห็นแล้วก็คือเราเลี้ยวช้า